สวัสดีแอปเปิ้ล สวัสดีแตงโม คือ <coughs> วันนี้น่ะ เราจะไปซื้อของกันเข้าใจไหม โอ้ของครับ ใช่เลยใช่เลยนะ ใช่ แล้วเราจะไปซื้อของแล้วนะ ซื้อปืนกลับมาด้วย โอ้เหรอครับ ใช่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  โอเคครับ คือผมขอซื้อ เอ่อทุกอย่างเลยได้ไหมครับ <coughs> ได้สิ <coughs> อืม ทั้งหมดกี่บาทครับ อืม หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าเอ้ยแพงเกินนะครับ มันคน น้อยวันนี้สิ กูไม่สน หรือจะติดหนี้เหรอ เออ ฉันไม่ให้นายติดหนี้หรอกนะ อยากตาย ตายมากเหรอโอ้ยพูดจาไม่เพราะเลยนะครับ อีไม่เพราะเหรอ เอาดีไปกิน อ้า อ่าคุณทำอะไรกับแตงโมนะบังอาจมากเลยนะครับ อือ เฮ้ยแค่ก็พูดแค่นี้ แต่ผมเป็นนักฆ่า นักฆ่ายักษ์ นี่นักฆ่า ไง ว่าไง เอาเปลือกนี่ไปด้วย เอาเอา นี่ไปด้วย บังอาจมาทำแบบนี้กับ พวกผม ตายเจอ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  เราได้แค่แบบ เราได้แค่นี้อีกแล้ว ก็ได้ เออขาขาดเลย ต่อไปซื้อปืนกันเถอะ โอเคครับ โอ้ น่าในที่สุดเราก็เดินมาถึงร้านปืนได้แล้วสินะ ใช่ใช่ใช่ เออ แต่ว่าแต่ อืม นี่ก็มันสงกรานต์แล้วนะ แล้วก็ ซื้อ ปืนฉีดน้ำไปหน่อยไหม แอปเปิลโอเคครับ โอเค ได้เวลาเอาไปแล้ว อืม ปืนฉีดน้ำอยู่นี่ เฮ้ย โอ้เอเลี่ยน จะมาทำแบบนี้ไม่ได้เด้อเอเลี่ยนเดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่เขียวตัว นั้นมันน่าคุ้นๆบ่เดี๋ยวก่อนนะ เอเลี่ยนเหรอ ใช่คือฉันคือเอเลี่ยน และแกก็คือคนที่ฆ่าเพื่อนฉัน เดี๋ยวพบตอนแล้ว ก็ว่าอยู่ทำไมมีปืนเอเลี่ยน ต่อซะ อ้าวหยิบปืนผิดตัวที จริงสิเว้ย โอ้ย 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 เจ็บ เจ็บ ปวด ปืนมา เอาปืนนี้ออกไป เฮ้ยแกทบตายแล้วสินะ โอ้ยคืนนี้ฉันจะฆ่าแกเอง ฮึฮึฮึ อย่า เอเลียน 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 เออสงกรานต์ เอเลียน เฮ้ยจบประสบการณ์ตลอดตอนนี้ นี่ยังไม่ใช่วันสงกรานต์ อ้อเหรอ มันก็ ก็ขอยิงหัวเลยแล้วกันนะครับ ว้าว เอเลียน เอเลียนไม่มีวันตาย อ้าว เอเลียนไม่มีวันตาย เอเลียน เอเลียน เอเลียนไม่มีวันตาย โอ้โฆษณาอีกแล้ว เลียนจะฆ่าแก ให้จนได้ เออ เอเลียน เก็บปืนดีกว่า เอเลียน เอเลียน เก็บปืน แกไม่มีสิทธิ์จะจัดการข้าได้ อุกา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  อ้า เอาดีไปกิน นี่ไปกิน เอเลียนไม่มีวันตาย เอเลียนไม่มีวันตายหรอกนะ เข้าใจไหม เออ เอเลียน sniper rifle เอาปืนติดน้ำเฉยเลยช่างมันเถอะ อืมทำอะไรน่ะ โอ้เอเลียนเอเลียนเอา เอาเอาเอา เอา เอา ช่วยด้วยช่วยเอเลี่ยนด้วยมีพลังงานบางอย่างฆ่าเอเลี่ยนเอา อ้า เอา อ้า เออฉันยังรอดเออ เข็มจีจ้ะ ไม่เป็นไรฉันยังรอดอยู่ ยังรอด เออ ฉันยังรอดอยู่ ได้เวลาไป ได้เวลากลับบ้านแล้วใช่ไหมแอปเปิ้ลใช่ครับใช่ใช่ใช่ โอเคกลับบ้านกันเถอะ โอเค เอ้ย นายเอาของมันเยอะเกินไปแล้วนะ ที่เสียไปกี่บาทเนี่ย ศูนย์บาทครับ อ่ะทำไปศูนย์บาทอ่ะ เพราะว่าคนขายผลไม้เขาโกงเงินเราเป็นหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ โอ้ แล้วเราก็ฆ่าเขาครับ โอเค ส่วนอีกร้านหนึ่งคนขายปืนก็เป็นเอเลี่ยน แล้วก็ก็จะฆ่าเราแต่พลังงานบางอย่างก็ฆ่าเอเลี่ยนไป อ้อเหรอ โอเค อ่า ในที่สุดเราก็ได้กินแตงโมแล้วสินะ อ่า แตงโมช่างอร่อยทะลึก อ้าว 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 อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว ช่วยด้วยอืออือ